สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้น่ะครูตุ่นสิพาไปทำบุญตักบาตรกับหลวงพ่ออินถวาย และก็ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าพร้อมเนาะค่ะเนาะ ที่สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านบ่อน้อย อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะคนหลายหลายค่ะพี่น้องมาเอาบุญนำกันจ้า ซึ่งครูตุ่นก็เตรียมของค่ะ เตรียมของไปตักบาตรเนาะค่ะเนาะแล้วก็อาศัยไปกับหมู่ค่ะ หมู่ในหมู่บ้านนำกันนี่ล่ะเพิ่นไปก็เลยขอเพิ่นไปนำก็ขอให้ผู้ที่เพิ่นพาไปเป็นเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ครูตุ่นหรอกว่าเนาะให้เพิ่นได้บุญหลายๆที่เพิ่นให้ครูตุ่นไปทำบุญนำมามาจ้ะพี่น้องมาทำบุญนำกันจ้า
แต่ว่าจะดู ออก
ทะเบียนไว้ว่าทั้งวัดนั้นแต่ที่นี่ทะเบียนลงท่านนะพี่น้อง นะครับผู้เป็นเจ้าภาพลงท่านนะครับ
ข้างในก็มีอีก <laughs>
เราคือเขาทำลงท่านทำบุญกับปลาเพิ่นจะเฮ็ดทะเบียนไว้ว่า
อืม
ขอไปหน่อยปะนั่นล่ะ
ปลาปีนี้มีลงท่านทางไหนแน่
เออ แค่นี้ล่ะ
มีศรัทธาญาติโยมจากไหนแน่มาร่วมทำลงท่านนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับอ่านรายชื่อของผู้
สวย เห็นง่ายไปเพราะว่า เป็นคนขับรถ
อะไรนะ
รางวัลที่ 1 นะคะ 007089
เอาแล้วแม่จ้ะ <laughs> หรือว่าให้คนอื่นเอา
แต่ว่าลุงเราจุดธูปได้ 8 79 7707
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาทีนัญจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ได้โปรดรับ
ได้โปรดรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ขอแก่ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และอุทิศส่วนกุศล
และอุทิศส่วนกุศล
ไปยังบิดามารดา
ไปยังบิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านถึงสุข
ถ้าท่านถึงสุข
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ ได้บุญนำกันสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า